ช่วงอายุ สามถึงสี่ เดือน พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ทักษะ ท่านอนคว่ำ ยกศีรษะ และอกพ้นพื้น อุปกรณ์ กรุงกริง วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หนึ่ง จัดให้เด็กอยู่ในท่านอนคว่ำบนพื้นราบ สอง ผู้ประเมินเขย่ากรุงกริงด้านหน้าเด็ก เพื่อให้เด็กสนใจ แล้วเคลื่อนขึ้นด้านบน กระตุ้นเด็กให้มองตาม ผ่าน เด็กยกศีรษะและอก โดยใช้แขนยันกับพื้น พยุงตัวไว้อย่างน้อย ห้า วินาที พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ มองตามสิ่งของที่เคลื่อนที่ได้เป็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อุปกรณ์ ลูกบอลผ้าสีแดง วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หนึ่ง จัดให้เด็กอยู่ในท่านอนหงาย สอง ผู้ประเมินถือลูกบอลผ้าสีแดง ห่างจากหน้าเด็ก สามสิบ เซนติเมตร สาม กระตุ้นเด็กให้มองที่ลูกบอลผ้าสีแดง สี่ ผู้ประเมินเคลื่อนลูกบอลผ้าสีแดงเป็นแนวโค้งไปทางด้านขวาหรือด้านซ้ายของเด็กอย่างช้าๆ แล้วเคลื่อนกลับมาทางด้านตรงข้ามประเมิน สาม ครั้ง ผ่าน เด็กมองตามลูกบอลผ้าสีแดงได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อย่างน้อย หนึ่งในสาม ครั้ง พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ทักษะ หันตามเสียงได้ อุปกรณ์ กรุงกริง วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หนึ่ง จัดให้เด็กอยู่ในท่านอนหงาย หรืออุ้มนั่งตัก หันหน้าออกจากผู้ประเมิน สอง ผู้ประเมินเขย่ากรุงกริ่งด้านซ้ายและขวาของเด็กทีละข้าง โดยห่างประมาณ หกสิบ เซนติเมตร และไม่ให้เด็กเห็น ผ่าน เด็กหันตามเสียงและมองที่กรุงกริ่งได้ พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะ ทำเสียงสูงสูงต่ำต่ำเพื่อแสดงความรู้สึก วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ในระหว่างที่ประเมิน สังเกตว่าเด็กส่งเสียงสูงสูงต่ำต่ำได้หรือไม่ หรือถามพ่อแม่ผู้ปกครอง ผ่าน เด็กส่งเสียงสูงสูงต่ำต่ำเพื่อแสดงความรู้สึกอย่างน้อยสองความรู้สึก พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ ยิ้มทักคนที่คุ้นเคย วัตถุประสงค์ สร้างเสริมอารมณ์ดี วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมิน สังเกตขณะอยู่กับเด็กหรือถามพ่อแม่ผู้ปกครอง ว่าเด็กยิ้มทักคนที่คุ้นเคยก่อนได้หรือไม่ ผ่าน เด็กยิ้มทักพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือคนที่คุ้นเคยก่อนได้